สวัสดีจ้าทุกๆคน วันนี้เรามานำเสนอเมนู แกงส้มชะอมไข่ทอดจ้า ที่เห็นนี้ก็คือโขกพริกจ้า เราก็ใส่กระชายลงไปแล้วนะจ๊ะ แล้วก็พริกแกงเผ็ดจ้า ที่เราใช้เนื้อปลาซาดีนจ้า ปลาซาดีนที่อยู่ในกระป๋องนะจ๊ะ ก่อนอื่นก็ต้องเตรียมพระเอกของงานในวันนี้ก็คือชะอมจ้า เราก็จะต้องเด็ดชะอมก่อนนะจ๊ะ เด็ดแบบนี้เลยจ้า แต่ต้องระวังหนามทิ่มมือด้วยนะจ๊ะ ใช้เยอะหน่อยวันนี้ก็เด็ดไปเรื่อยๆเลยจ้า ได้มาแล้ว อวดโฉมชะอมกันจ้า แล้วก็ใส่ไข่ไปเลย วันนี้เราใช้ไข่สี่ใบนะจ๊ะ เพราะชะอมเยอะ ตอกไข่ใส่ไปเลยจ้า จากนั้นเราก็คนคนคลุกคุกโคเรโคเรกันเข้าไปจ้า ชะอมนี่ก็กลิ่นแรงน่าดูเลยนะจ๊ะ เสร็จเสร็จสิ้นก็จะหอมขึ้นมาทันทีจ้า จากนั้นก็เตรียมน้องๆลงกระทะทอดได้เลยจ้า ทอดกระทะแบบนี้เลยนะจ๊ะ จะได้เป็นแผ่นง่ายดีด้วยนะจ๊ะ เสร็จแล้วได้แล้วจ้าหนึ่งแผ่นก็เอามาตัดแบบนี้เลยจ้า ตัดเป็นชิ้นๆพอคำนะจ๊ะ แบบนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็เอาใส่จานไว้เตรียมไว้ก่อนนะจ๊ะ ก็หม้อใส่น้ำตั้งไฟให้เดือดเลยจ้า เราก็ใส่ลงไปด้วยนะจ๊ะ เพิ่มสีสันใส่เกลือเข้าไปจ้า ใช้เกลือดำนะจ๊ะ ไปก่อนเลยจ้า แล้วก็ตามด้วยเครื่องแกงจ้า เครื่องแกงส้มที่เราโขกไว้ตะกี้เนี่ยจ้า เตรียมใส่ลงหม้อเลย แล้วก็คนเข้าไปนะจ๊ะ คนเลยจ้า คนเลคนเลเข้าไปเลยจ้า ใส่ยาวด้วยจ้า แล้วก็ใส่มะขามจ้า บีบมะนาวเพิ่มความหอมนิดนึง แล้วก็โคเลโคเลเลยจ้า พอเดือดเราก็ใส่พระเอกของเรื่องก็คือชะอมจ้า